สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการหนองสโหนบ้านเราค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับร้านขายน้ำร้านหนึ่ง ที่อยู่ในตำบลหนองสโหนของเราเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
จีเจี๊ยบ
ชื่อเจี๊ยบ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
หลังตัน
อ๋อ ทำไมถึงเลือกทำเลที่ตั้งนี้มาเปิดร้านขายน้ำกัน
เพราะเพราะค้าขายตามนัดนี่มันมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วเปิดร้านข้างๆบ้านสบายใจหน่อย
อ๋อ ก็คือบ้านก็อยู่ในตำบลหนองสโหนเนี่ยแหละ
ก็
ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ใช่
แต่คราวนี้เราก็เลยมาตั้งร้านตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วก่อนที่จะมาขายน้ำอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรมาก่อน
จะ
ประกอบอาชีพอะไรมาก่อนไหม หรือว่าก็ขายน้ำเหมือนกัน
ก่อน อาชีพค้าขายกับแม่
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยขายกับแม
แต่ แต่เล่ ยพอดีแม่ก็เสีย
อ๋อ
แล้วปกติก็หูมันก็ดีแต่แล้วขายน้ำเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
แถวบ้าน
ก็ยัง
อืมแต่เลยขายใกล้ๆบ้านนะ
อืม ก็เลยเอาวิชาความรู้ที่แม่ให้มาเนี่ย มาทำมาหาได้
ใช่ ใช่ คนแถวๆเนี่ยขายน้ำแต่เลยคำตามเขามั่งแต่เลยขายขายน้ำดีกว่า
เอ
อ่า
อ แล้วคือบรรยากาศนี่ก็แบบติดทุ่งนาบรรยากาศดีนะ
ใช่ใช่
แล้วอ่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
แปดปีแล้ว
โอ้ เปิดมาแปดปีแล้วนะคะเอ่อช่วงเวลาเปิดปิดร้านโดยปกติแล้วเปิดกี่โมง
โอ้ใช่
ปิดกี่โมงบ้าง
ก็สองโมงเช้าสองโมงเช้าแล้วก็สี่โมงเย็นก็ปิดละ
อ๋อ จะเปิดช่วงเช้านะคะ
อืม
แล้วก็
นะ
สี่โมงเย็นเนี่ยเขาก็ปิดแล้ว แล้วคราวเนี้ยกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใครบ้าง ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำขาประจำประจำนั่นแหละแถวบ้านแบบนี้ลูกค้าปะแปะหน้ามั่ง
อืม อ๋อ ลูกค้าแปลกหน้าบ้างก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าประจำ
ใช่ลูกค้าลูกค้าประจำเยอะ
อ๋อ ลูกค้าประจำเยอะแล้วส่วนใหญ่เขามาสั่งเมนูอะไรกันบ้าง
ใช่
ที่นี่มีเมนูอะไรบ้างคะ
นี่เนี่ย
พวกชากาแฟ
ถ้ามีทุกอย่าง
อ๋อ มีชา มีกาแฟ มีน้ำผลไม้ปั่นไหม
ผลไม้ปั่น
ม
มีผลไม้ปั่นพวกของสดๆนั่นแหละ
ี อ๋อ มี มีอะไรบ้าง มีส้ม
ต้ม
มะนาว
มะนาวสับปะรด
สับปะรดอ๋อ
แล้วก็น้ำแดงอลูบอยแค่นั้นละเพราะว่าขายผลไม้สดๆอย่างเดียว
อันนี้ก็จะผลไม้ปั่น อ๋อ แล้วเคยเจอไหมว่าลูกค้าสั่งของที่เราไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าไม่มีมาก่อน
ไม่มี
ไม่มี ส่วนใหญ่เขาก็สั่งเมนูประจำ
นะ ใช่ใช่ตังมนูประจำ
เจ้าประจำที่มาเช้าสุดเนี่ย เคยมาเช้ากี่โมง
ประมาณเก้าโมงเช้าอะไรนะ
เออ ส่วนใหญ่เขามากินกาแฟ
ใช่มากินกาแฟ
กับโอวัลติน
กาแฟมั่งน้ำปั่นมั่งอะไรนะแล้ว
อืม
ลูกค้าจะชอบกิน
อืม และคิดว่าเมนูอะไรที่เราทำแล้วแบบลูกค้าติดใจที่สุด
เมนู
กาแฟไหม
กาแฟ
อื
กาแฟ
กาแฟ
อะไรนะ บอกไม่ถูก
อ๋อส่วนใหญ่ก็ชากับกาแฟ แล้ววันนี้จะให้ลองโชว์ฝีมือสักแก้วสองแก้วได้ไหม
ได้ ได้
อ่าเอาเป็นเมนูที่แบบว่า เมนูที่คนส่วนใหญ่เขาซื้อแล้วกัน วันนี้จะมาโชว์อะไรดี
เออ ได้
ได้นะ งั้นไปดูกันเลยเนาะอ่าได้เลยเดี๋ยวพี่เจ๊เข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ
ได้
เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะว่าวันนี้เขาจะรังสรรค์เมนูอะไรให้เราลองชิมกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้เข้ามาอยู่ภายในตัวร้านแล้ว แล้ววันนี้นะคะพี่เจี๊ยบเขาก็ใจดีบอกว่าอ่ะถ้าหนูอยากลองทำเดี๋ยวพี่เจี๊ยบสอนให้ พี่เจี๊ยบจะลองให้หนูทำเป็นชาเย็นกับน้ำส้มปั่น เรามาดูกันค่ะว่ามันจะยากง่ายขนาดไหน คือหนูก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไร แล้วก็มาลองดูกันว่าจะสามารถทำได้ไหมนะคะ พี่เจี๊ยบแล้วก็ที่คือร้านนี้เขาก็จะใส่ใจลูกค้านะคะพี่เจี๊ยบถ้าเกิดว่าเนี่ยชาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มอ่อนแล้วแบบสีนี้สีนี้คืออ่อนไหมคะ
อ่านี่ออนนี่อ่อนไปแล้ว
อันนี้อ่อนแล้ว แล้วถ้าแล้วเราต้องเปลี่ยนผงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบลองเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
ใช่ใช่
เราก็ต้องบีบก่อน
บีบบีบทิ้งกัน
อืม ก็คือว่าพอเรามองสีน้ำแล้วพอเขาเริ่ม
เนี่ยมันออก สีมันก็ สีมันออกจืดๆแล้ว
อ๋อสีจืดแล้วเขาก็จะเปลี่ยนผงนะคะ โดยการบีบน้ำแล้วก็ทิ้ง อ๋อ แล้วน้ำนี่เอาไว้อย่างนี้หรือว่าไง
น้ำมาวันนั้นล่ะ
อ๋อ แล้วก็ใส่ผงนะคะ
แล้วก็ตัก
ตักผง
ตักสักช้อนหนึ่ง
อ๋อ ตักผง
อ่า
หนึ่งช้อนใช่ไหมคะ
ช้อนต้องช้อนต้องช้อนก็ได้
หนึ่งช้อน สองช้อน อันนี้ชาอันนี้นี่ก็คือชาตามือ
ใช่ชาตามมือ
แล้วแล้วเราได้มีการมาผสมอะไรไหม หรือว่า
ไม่ต้องเหรอ
เพียวๆเลย
แล้วก็เติมน้ำหน่อย
อ๋อ เติมน้ำน้ำในหม้อนะ
ยกไม่ออก
อ๋อ ในนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ
เป็นกระบวยละ
ถ้าเขาตั้ง
เดี๋ยวตายนี่เหรอ
เทใส่นี่เลย โอ้
วางวาง วางทางนี้
มาทางนี้
เราก็ยกดูว่าแกวะก็พยายามพยายามยกดู
อ๋อ
ยกตู้ เอาละละเอาเข้มข้นละ
อันนี้ได้ไหม อันนี้เข้มข้นแล้วนะ
อ่า
แล้วคราวนี้เราจะมาทำชาเย็นกันค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำชาเย็นเราก็ต้องเตรียมน้ำก่อนเนาะ อันนี้ก็คือกระบวยที่เราจะต้องเตรียมน้ำกัน
ครับ
อัตราส่วนถ้าเกิดเราก็ต้องถามลูกค้าก่อน ใครชอบหวานก็เพิ่มให้เขาหน่อย
ใช่ถ้าชอบหวานก็บอกบอกมาเอาหวานเอาหวานน้อยหรือว่าหวานมากอะไรเนะ
อืม อ่ะ ถ้าเกิดเอาปกติ
อันนี้ นมตายเนี่ย
เริ่มนมก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นนมข้นหวานปกติเลยนะคะใช่ไหม
เติมถ้วยก็
ถ้วยนี้นะ
อ่าถ้วยก็
ถ้าหนูชอบหวานมากอะ
ถ้าไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
อ๋อ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลตายแล้ว
อ๋อถ้าไม่ชอบหวานเลยแล้วแล้วนมนี่พอหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ถ้าชอบหวานก็ตามตาล อ่านั่นละอ๋อนะอ่า
อืม
ไม่หวานมากไม่ต้องใส่น้ำตาลบางคนชอบหวานหวานก็ตามตามใจหน่อย
อืม ถ้าเกิดชอบหวานจากนมข้นนะ
อ่าก็หวานน้ำข้นก็นั่นแหละหวานละ
<laughs> เหนือชอบหวานคนเพชรเด้อเนาะคนเพชรเขาก็ชอบกินหวานกันเพชรบุรีนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสามรสนะคะก็จะมีรสหวานรสเปรี้ยวแล้วก็รสเค็มรสหวานนี่ก็จากน้ำตาลโตนดรสเปรี้ยวจากมะนาวแป้นรสเค็มจากดอกเกลือ
อันนี้ นี่ทอนหนึ่ง
อ๋อใส่คอฟฟี่เมดด้วยอ๋อต่อไปนะคะเราก็อุ้ยถือว่าบอกสูตรบอกสูตรเลยเนี่ยไม่เราก็จะมีบางอย่างที่เราอุบอุบไว้บ้างพี่เจี๊ยบไม่ต้องบอกหมดเนี่ยหนูตักให้อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้กี่ช้อน
ครับคุณแม่หน่อย
อันนี้กี่ช้อนเอาประมาณนั้นนะ
อ่า อ่าอ่าไงละพอ
เออพี่เจี๊ยบเขาเริ่มไม่บอกแล้วนะคะว่าตักกี่ช้อนอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ลองแอบแอบดูแล้วกันนะคะอ๋อเราก็ใส่นี่น้ำตาลก็ตามเราชอบเลยแล้วปกติ
เอาข้าวหวานมาละ
อ๋อชอบชอบ
ข้าวข้าวหวานก็ขึ้นตอนขอนโต๊ะก็ได้
อ๋อหนูเอาเนี่ยนี่เต็มนี่เลยอืม
ขอนโต๊ะเออนั่นละอ๋อ ปกติ
หนูเอาเพิ่มอีกนิดนึงอืม
อืม
ของหนูมันสายหวานอยู่แล้วอ่ะคราวนี้พอเครื่องปรุงเสร็จแล้ว
เติมน้ำชาได้
อ๋อ เราต้องเตะถ้าเกิดว่าเอาแก้วนี้เอาแก้วนี้ เราต้อง
อันนี้แก้วผลไม้แก้วแก้วถาเนอะ
ใส่น้ำ อ๋อ แก้วชาต้องแก้วนี้
อ่า ชาชา
ถ้าแก้วนี้เราต้องเติมน้ำถึงประมาณ
มาถึงเริ่ม แปดหน่อยเดี๋ยวก็เติมนมนี่มันก็ถึงเริ่มแปด
ถึงเลขแปด อ๋อถึงเลขแปดนะคะอันนี้ก็เราก็จะรินน้ำชาที่เราใส่ผงไปใส่แก้วไปเลย
อ่าเติมนมสด
ไหน เลขแปดนี่ค่ะดูเลขแปดก่อนเดี๋ยวหนูเกิน อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพอแล้วมั้ง
อ่าอีกหน่อยอ่าพอ
อ่า แล้วเราก็คนใช้อันไหนคะ
ตอนนี้ถึง
ใช้ช้อนนี้นะ โอ้สีสันหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะโอ้พี่เจี๊ยบสีสวยมากเลยท่านผู้ชมเห็นสีไหมคะคือแบบว่า เนื่องจากว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยจะคอยใส่ใจก็คือว่าจะคอยเปลี่ยนชาเนี่ยมันไม่ให้จืดเกินไป
ใช่
ถ้าสังเกตบางร้านเนี่ยสีมันจะแบบจืดจืดชืดชืดเออสีมันอ่อน
ใช่มันอ่อน มันก็ต้องยกดูก่อนว่ามันเติมมันก็เติมเพิ่ม
อืมอืม
แล้วก็เติมนมนี่หน่อย
อ่าพอคนทุกอย่างละลายแล้วอ๋อใส่นมด้วย
ถ้านมสดเติมไปหน่อยหน่อยอ่าเอาละ อีกหน่อย
อืม
อืม พอเติมมามันจะเข้มข้นเข้มข้นหน่อยื
อืม อ มอ้าว เรียบร้อยตำแข็ง
ตักน้ำข้างนี้
น้ำแข็งอยู่ไหนเอ่ย
ข้างหลัง
นี่นะ
อ่าพอ
อ้าวน้ำแข็งเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เทได้เลย โอ้พี่เจี๊ยบพอดีเลย พอดีแก้วเลยค่ะ โรยหน้าหน่อยไหมอ่าเพื่อความสวยงามตามท้องเรื่อง อ้าวปิดฝาถือเป็นอันเสร็จสิ้น โอ้ฝามก็จะปิดนี้หน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเย็นฝีมือผู้ดำเนินรายการเอง โดยเฉพาะสูตรของพี่เจี๊ยบเดี๋ยวเราต้องลองไปชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเรามาทางชาเย็นแล้วอยากจะลองอีกแก้วเป็นน้ำส้ม
ได้
ถ้าเป็นน้ำผลไม้นี่มันจะมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไง เอาตั้งแต่คั้นคั้นเลยได้ไหมคั้นส้มเลยเราใช้แบบ
ได้ไอ้แบบคันแบบคันแล้วก็มีถ้าคันจดๆก็มีต้องคันใส่ขวดไว้
อืม อ๋อเดี๋ยวเราคั้น
ต้องตองเอาเม็ดออกอะ
อ๋อ ต้องเอาไม่ดอกเดี๋ยวลองก็ได้ลองก็ได้ เดี๋ยวเราจะอันนี้แช่เย็นก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่ละลาย
ใส่ตู้เย็นก็ได้ หวาน
อืม อ่ะ เรามาดูส้มกันดีกว่า ส้มนี้ใช้เป็นส้มอะไรคะพี่เจี๊ยบ
ต้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน เดี๋ยวจะลองฝานดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
คันหนึ่งเปลี่ยนดูตา
ที่คั้นอยู่นี่ อ๋อ นี่เขาก็จะมีเครื่องคั้น แล้วก็มีด
มีดู
อ้าว อันนี้เราก็จะคั้นให้ดูสดๆเลยนะคะ ว่าทางที่ร้านของเราเนี่ยใช้น้ำส้มแท้จริงๆ ไม่ใช่น้ำส้มแบบเข้มข้นจากขวดอะไร แล้วก็ พาครึ่งไปเลย พี่เจี๊ยบบางคนเขาก็แบบว่า ขอใส่น้ำตาลกับเกลือเพิ่มมีไหมหรือว่าเราต้องใส่อยู่แล้ว
เติมน้ำตาลหน่อย
เอ้ใส่อย่างนี้เนาะ แล้วก็คั้น อืม เคยมีใครมาขอซื้อแบบว่าน้ำส้มคั้นสดๆไหมแบบไม่ต้องปั่นอะ
มีครับคนซื้อแบบเอาไม่ปั่นก็มีปั่นก็มี
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ปั่น
ถ้าได้ไม่ปั่นก็ใส่น้ำเชื่อมหน่อย
อ๋อ
บางคนก็
แล้ว จ้ะ
ไม่ใส่น้ำเชื่อมก็มีบอกว่าเอาน้ำต้มสด
โอ้ไม่อยากใส่น้ำตาล
ๆ เอาเอาตะตังบางคนก็เอาหวานหวานก็เพิ่มหวาน
อืม อืมอืมแล้วคราวนี้เนี่ยราคาบ้างเรามาพูดถึงราคาถ้าชากาแฟเนี่ยปกติเริ่มต้นที่แก้วละเท่าไหร่คะ ชาชาเย็นแก้วเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบห้า
ใช่
อื
ผมยี่สิบก็ยี่ห้า
ม อื
ถ้าปันด้วยก็ปัน
ม
สามติ๊บ
อื
แก้วเล็กแก้วใหญ่อะสมัยแก้วโอ่ง
ม อ๋อเขามีแก้วโอ่งด้วยนะคะอันนี้เราก็ได้ น้ำส้มที่เราคั้นสดๆกันมาแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่า
เทไปนี่
ไม่ต้องกลัวไปนะคะว่าแบบว่า
ต้องตวงพอดีแก้วอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องตวงแต่ ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะว่ามาแล้วมันจะช้าเพราะว่าทางเนี้ยหนูแอบเห็น
อ่าเป็น่
นี เขาคั้นไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็คือที่คั้นสดๆจากนี้เลยเนาะ
อ่าทาง
แล้วเราต้องเติมประมาณเท่าไหร่เลขอะไรเลขหกเหรอ
ประมาณกันเนี่ย หก
เลขหก
อีกนิดนึงนิดนึง
โอ้โห
อ่าหอ
โอ้โหมีร้านไหนให้น้ำส้มเยอะขนาดนี้หืมพี่เจี๊ยบให้น้ำส้มเยอะมาก
อ่าเข้มข้นหน่อยเด้อ
โอ้โห
ไม่เข้มข้นดอก ไม่เข้มข้นก็เสียลูกค้าไม่อร่อย
อ๋ออ่ะ อ๋อเราก็จะเพิ่มความหวานนิดนึงเราต้องตวงใส่ไหนหรือว่าเทใส่นี้ได้เลย
อ่าเติมน้ำเชื่อมหน่อย อืม อ่า
อืม
เลือดติด พอ อ่าแล้ว
น่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่แบบว่าผสมลงไปมันก็จะได้รสที่หวานแล้วก็หอมน้ำส้มนะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากัน
เกลือนิดนึง
ใส่เกลือเพื่อตัดตัดความเปรี้ยวหวานนะเนาะ
ใช่ใช่เชื่อว่าเป็นเผ็ด บางคนก็ชอบเอาเค็มเค็ม
เลอ
บางคนก็เอาเค็มพอดี
หนูไม่ชอบเค็มอ่ะเอาแค่นี้พอ
อ๋อ
อืม ถือว่าแบบถ้าสมมุติว่าถ้าปั่นน้ำส้มปั่นเท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
ถ้าปั่นปั่นตามติ๊บ
ปั่นสามสิบถ้าน้ำส้มคั้นสดๆเท่าไหร่
ก็ ยี่ห้า
ยี่สิบห้า อันนี้ก็คือโถปั่น ถูกไหมคะ
เสียทิ้งนะ
เทน้ำทิ้งนะ อืม
เติมข้าว
แล้วก็ทำยังไงต่อ
สั่งก็เต็มนะ
น้ำแข็ง
อ่า
เต็มนี่นะ
อ่าหอ
ใส่น้ำแข็งไปเลยค่ะ
มามา
น้ำตามเลยไหม
อ่า
แล้วก็น้ำส้ม อืม ขั้นตอนต่อไปค่ะ ลง แล้วก็อันไหนพี่เจี๊ยบ
เปิดก่อน
กดอันนี้เหรอ
มาละ เปิดเปิดก่อนแล้วก็มากด
กดเนี่ยเหรอ
ตัวนี้อ่ะ
อ่าเหมือนมืออาชีพไหมคะ อ๋อโอ้ เราก็จะน้ำส้มปั่น เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปใส่แก้ว โหยหอมมากเลยค่ะ หอมส้มอ่ะเพราะว่าพี่เจี๊ยบอ่ะเขาใส่ส้มเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ อ่าก็ขยับขยับเลยอันนี้ดีกว่า
พี่เจี๊ยบจับแก้วดิ
หลง
เนื่องจาก <laughs> มืออาชีพมากเกินไปนะคะก็ต้องใช้ผู้ช่วยหน่อย โอ้ยโอ้ย อ๋อ อ้าวเห็นไหมคะเรียบร้อยน้ำส้ม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแก้ว อ่า ปิดฝา
ตัดฝาได้ก็ได้
ก็คือว่าพอเรามีการตวงมีการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ เอางี้หนูปั่นพี่เจี๊ยบชิม เอาซิว่ามันจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวลองชิม อ่ะ ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะ
อืม
เออเออนี่คือคนเพชรที่เราใช้ได้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ได้ได้พาทุกท่านนะคะมารบมารับชมนะร้านน้ำบรรยากาศดีๆติดท้องนาแล้วก็ราคาย่อมเยามากเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำน้ำง่ายๆนะคะแล้วก็ขอฝากร้านนี้ด้วยค่ะร้านของพี่เจี๊ยบนั่นเองนะคะติดถนนเพชรบุรีบ้านแหลมเลยค่ะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงเรียนราชวิทยานะคะพี่เจี๊ยบเปิดร้านกี่โมงคะ แปดโมง
สองโมงครึ่ง
อ่าสองโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นไหมคะอ่าสี่โมงเย็นราคานะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่แก้วละยี่สิบบาทยี่สิบห้าถ้าปั่นก็สามสิบราคาย่อมเยามากเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะน่าเสียดายค่ะหมดเวลาแล้วค่ะดิฉันแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ประมาณ